ซีรีส์ฟอร์มยักษ์นะคะ อย่างเปลือกรักปมลวง Hangout ค่ะ ที่ตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะ เพราะว่าเดินทางมาถึงน้องเล็กสุดอย่างนภานั่นเองนภาเนี่ยจะใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหาของเขานะคะ อันนี้ต้องมาร่วมลุ้นด้วยกันค่ะ
เพราะอีกหน่อยอาเหมยก็จะมาเป็นสมาชิกในครอบครัวเรา
ฉันไม่ถือ และฉันก็ไม่ชอบผูกมัด ก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่
เราจะให้ฉันทำยังไง เขาจะสู้เพื่อครอบครัวเราไม่ไหวแล้วนะ
สารพันปัญหาที่นภาและวราวุธต้องเจอ เขาและเธอจะผ่านอุปสรรค อุปสรรค และอุปสรรคไปได้หรือไม่ งานนี้แค่เอาใจช่วยคงไม่พอ ชิปปี้ซิรินและฮัทจิรวิทย์ผู้รับบทนภาและวราวุธสองสามีภรรยาน้องเล็กของแก๊ง Hangout ที่ใครๆก็รู้ว่าทั้งคู่รักกันมาก แม้จะรักกันท่ามกลางอุปสรรคตัวจี๊ด
ท้อแม่ผัว ท้อแม่ผัว ไม่ยอมกันเลยค่ะ ทั้งฝีปากทั้ง action เลยค่ะ ของคนอื่นเขาจะมีความหนักหน่วงเนี่ยของเรายังมีความที่แบบว่า เวลาเราอยู่สองคนมันก็จะมีความกุ๊กกิ๊กไม่เครียด แต่ว่าพอมีแบบแม่ผัวเข้ามามันก็จะเป็นอีก mood หนึ่งเลย
จริงๆนะ คนเป็นแม่ผัวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นรู้ป่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบว่ามีลูกคนเดียว เราก็เคยเป็น เมื่อก่อนนี้เราก็จะเป็นเหมือนในละครนะเพราะว่าเรารักลูกเราเราห่วงลูกเราไม่ใครก็ใครตายกันไปข้างหนึ่งละค่ะจะมาเถียงกันแบบนี้เหรอฉันก็ไม่ยอมหรอกนะเรื่องอะไร เป็นลูกสะใภ้ต้องยอมแม่ผัวสิ
ปัญหาแม่ผัวว่าหนักแล้ว แต่ยังมาพร้อมกับอุปสรรคคนใหม่ที่ไม่ใช่แค่หนึ่ง พร้อมด้วยเรื่องทายาทที่ทั้งนภาและวุฒิใช้ความพยายามอย่างหนักหวังเอาชนะใจแม่สามีให้อยู่หมัด
ในมุมมองของคู่รักสองคนมีความเข้าใจว่าความสัมพันธ์จะ work หรือไม่ work ก็ต้องอยู่ที่คนสองคนใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันก็จะมี factor อื่นก็คือครอบครัวเข้ามาเกี่ยวด้วย ที่ทำให้ความสัมพันธ์จากที่มันง่ายมันกลายเป็นยาก
ติดตามบทสรุปของนภาและวุฒิได้ในเปลือกรักปมลวง Hangout อัปเดต 2 ตอนใหม่ทุกวันศุกร์ทาง Monomax ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ใบเฟิร์นเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เขาจะอยู่ที่นี่ ในฐานะเมียอีกคนหนึ่งของผม